ครับเรียน ก็ในช่วงแห่งพิธีการจากนี้ไปในส่วนของเครื่องเล่นขอหยุดก่อนนะครับ ที่มีเสียงเพลงอะไรต่างๆนะครับ ขออนุญาตให้ท่านได้ ผ่อนหรือหยุดไว้ก่อนนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการซึ่งเป็นพิธีสำคัญ ออกอากาศ จะเป็นภาพแห่งความ รัก เป็นภาพแห่งความสามัคคีวิญญาณ ที่เราจะได้ทำเป็นปฏิการและคุณธรรมตอบแทนท่าน ดังนั้นบทบาทปีนี้เป็นปีที่สอง สิ่งละอันพันละน้อยที่เราได้ร่วมกันคิด ร่วมกันกระทำพร้อมทั้งเป็นอีกเวที แต่ คำว่าเล็กนั้นสมไข ดังนั้นจากนี้ไปเชิญตั้งแถวครับ
นายครับ ยังไงต้องชมท่านนายอำเภอสราวุธนะครับ
ทีมงาน
ที่ท่านมาบุกเบิก
ในส่วนใดที่มี
ประจำปีเกิดขึ้นได้
มด
ถ้าไม่
ตัดไปด้านหลังเลยนะครับ
สราวุธผมก็ไม่รู้ว่า
ในตอนนี้ท่านประธานพิธี
มันจะมีเกิดขึ้นได้ไหม
ท่านบรรลือสำริดจินตนา ปลัดสุนทร